เทศกาลหวานละมุนวันแรกผลตอบรับลูกค้าเยี่ยม มีคำเลาะ ให้อ่านก่อน ให้อ่านก่อนได้ไหม มีคำร้องเรียนเรื่องการรอจัดการหนึ่งอะไรอ่ะ นี่ฉันกำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักไม่ค่อยลงผมไม่เอาอาหารที่พลังงานสูงนะ แต่อยากได้อาหารที่รสชาติหวานๆแต่ไม่มีน้ำตาล กรอบแต่ไม่มันอร่อยแต่สุขภาพดีเป็นลูกค้าที่เรื่องเยอะเหมือนกัน พวกเราต้องตอบยังไงดีถามเขาสิว่าอยากกินกระสุนเวทมนต์ไหมเดี๋ยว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 อ๋อถามไพนอนนั่นกันนะไพนอนจะรู้เรื่องครัวมากกว่า พวกผู้ใหญ่ไพนอนตัดสินอาหารที่ว่าเป็นยังไงชอบอาหารที่ดีต่อสุขภาพเมื่อเราไม่เป็นปัญหาทำอาหารลดน้ำหนักทำอาหาร ทำเป็นอาหารลดน้ำหนักโปรตีนสูงได้ชีสหมดแล้วฉันจะไปซื้อเพิ่มหน่อย ไม่เด้ก็ออกกำลังกายเหมือนกันไม่ใช่หรอ ใช้ของเขาก่อนแล้วกัน ไม่ได้ฉันใส่น้ำเชื่อมลงในกระป๋องนมแพะของเขา <laughs> ไอ้นี่มันเลวมากเลยไฟนอน คือไงกล้ามไม่ได้ใหญ่เกินก็เลยแบบแอบใส่เพิ่มน้ำหนักให้ เกข้อความใหม่อะไรเอ่ยอุ้ยทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้วจักรพรรดิถูกวางยาพิษฉันลองกินสเต็กบนโต๊ะแล้วรู้สึก คอตีบพูดไม่ออกอันนี้พิมพ์ไม่ใช่เหรอพี่ใครใส่วัตถุดิบที่ท่านแพ้ลงไปในฐานะอัศวินฉันมีหน้าที่หาตัวคนร้ายที่ลอบสังหารจักรพรรดินีโปรดอนุญาตให้ฉันได้ลองชิมให้เป็นหน้าที่ของไฮซิเลนแล้วกันควรให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจอาการนะ <laughs> หมอล่ะหมออยู่ไหนมาแล้วมาแล้วขอตรวจดูให้ละเอียดหน่อยผู้ป่วยยังมีสติแจ่มชัดอยู่หายใจถี่คอบวมแดงเล็กน้อยและรู้สึกเจ็บผลการวินิจฉัยคือกินส่วนผสมที่ระคายเคืองมากเกินไปให้ดื่มน้ำเยอะๆอาการจะบรรเทาเองเครื่องปรุงในกระปุกเค็มมากใครเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย มีปัญหากับผงชูรสที่ฉันทำเจอตัวการแล้ว